อันนี้เป็นชุดลำซิ่งนะคะ
พระเอกไปไหนล่ะ
โอ้ย
ม่วนครับ ม่วนดี
คึดฮอดผัวเก่า
บ่ได้เอามาเด้ มื้อนี้บ่ได้เอาชุดหมอลำซิ่งมา เอาแต่ชุดเพชรมา
ก็บ่ได้เอามา
ผ่านบ่ อุ๊ย หัวหน้าคือว่าจังซั่น หัวหน้าคือส่งเสียงจังซั่น ส่งสีหน้าจังซั่น
หัวหน้าล่ะเป็นผู้พาเฮ็ด
เออ หัวหน้าล่ะเป็นผู้พาเฮ็ด
เป็นจังซี่โลดเป็นบ่หน้าตานี่
บ่ค่ะ อันนี้
ผู้ใดเฮ็ด
งามขึ้นกว่าเก่า
ผู้ใดให้เฮ็ดแนวนี้
พี่หมอนอิงค่ะ
พี่หมอนอิง
หมอนอิง
ผู้ใดเกาะ
พี่หมอนอิงค่ะ
พี่หมอนอิง พี่หมอนอิงทำไมใจร้ายแท้ เอ้า ขอบคุณหลายๆ นี่ก็คนทางไหนก็ลูก
สองครับเลย
ศรีสะเกษครับ
เดี๋ยวพอโดนจะให้ค่าโตเพิ่มนะลูก
คนศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษ ศรีสะเกษทั้งสอง เอาสวดๆ เลย
สวดครับ พี่น้องศรีสะเกษนะครับ
รุ่นนี้
ว่าจังไดไล่ดี
นี่อีกแขนงหนึ่งเลย มื้อนี้เขามาหลายแขนง
ลำซิ่ง ลำกลอน ลำเต้ย ลำยาว ลำ
โอ้ย ตอนนี้เพื่อเป็นการบ่เสีย
สองคนนั้นผู้สงสารมันซะเหลือเกิน นี่ละกรรมของมนุษย์โลก ลูกหลาน เบิ่งแยงเอา โอ้ย ลูกเอ๋ย นี่ละโลกมนุษย์ของเฮามันมีกรรมไปเบิดทุกคนนั่นล่ะ เอ้า หยังสิเกิดขึ้นก็ตามแต่เนาะ บางๆ นะลูกจ๋า โอ้ย เอ้า อยู่อาสมในวัดนี้ไป เดี๋ยวหลวงปู่สิพาสวดมนต์พำศีลพำภาวนาเด้อลูก โอ้
พี่เลวัต พี่เลวัต ยังที่หนีจากพี่เลวัต
ไม่อยากเย็นมาเดียว จะมาจับปู บอก มึงเป็น เดี๋ยว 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 มึงเป็นไผ
ลีลาวดีแม่
ลีลาวดีติ
จ้า
หยังล่ะน้อง มาหาหลวงปู่หยังล่ะลูกหลาน
เอาคือว่าหลวงปู่ ลีลาวดี ฮะ วาตาปะนะ เออ วาตากับวาตา อยากคือว่าไปอยู่กับน้อง
น้องลีลาวดีเอ้ย อันประตูของผีล่าโลกมาโดนแล้ว หลวงพี่ตัดขาดทางคนเขาในทางธรรม
ลำเลียงต้มยำกุ้ง มีฮอดหอมแดง มีฮอดกระเทียม
โอ้ โอ้ น้องพี่ น้องพี่ น้องพี่จ๋า
อุ้ย หัวเราะกัน
จำไว้เถิดคนดี หลวงปู่นี้บวชหนีเจ้ามา เจ้าคงตัดลา จากพี่เรวัตเสียที ลูกศิษย์มันบ่ฮู้จักความปานใดดอก เอาจังซี่ลูกหลาน
เดี๋ยวมันมาแต่ไสนั่น
มันเอาเก็บไว้อยู่ข้างทาง เอาจังซี่ ฉันลีลาวดี ให้เจ้าอยู่วัดนี่ล่ะ คันเจ้ามักอ้ายอีหลีก็ให้เจ้าอยู่นี่ล่ะ
เอาก็สิให้อยู่นี่
ถ้ากวาดสาลงศาลา มาเป็นแม่ชี นี่ล่ะเขาเจ้าจังเอิ้นว่า พระอุ้มหมาชีอุ้มแมว มานั่งมาสแตกกันมาพันยก
แก้มเจลัม
หาสแตกกันก็จะว่ากูบวชแล้ว
พี่เรวัต น้องเมียมากนายเลยก็พี่ลี จำนี่นะ
รจนา เอาหาป่ามาฝาก
เอาไม่หยังปืนอ่ะ
เอามาผิดเมียงบ่
บอกมวนๆ บอกนะผู้บ่าวบอกมวน
พอดีชายแดนบ่ค่อยสงบ พี่สังทองเลยพกติดโตไว้ป้องกันโต
คุณปุ้ยปุ้ย
รจนาจ๋า โอ้ แม่นบ่ รจนาจ๋า
ลีลาวดี
ลีลาวดีติ
เอาโลด เอาโลด ลีลาวดีก็เอาโลด
ได้ละเนาะ แม่ว่าตาไปบวชแล้ว เอาสังทองก็ได้เด้ ปะ แก้ขัด มาเฮา
เอาคิดใจง่ายนี่
เอา ได้เบิด
บ้า
คุยกันก่อน คุยกันก่อน
นั่งสักคนละ
จักแล้ว กับข้าวเนี่ย
รจนาจ๋า
จ้า
หัวหน้าวงควบคุมแล้วตอนนี้
ถึงแม้ว่าบักเรวัตมันสิบ่อยู่กับรจนาแล้ว
จ้า
พี่สังทองนี่ มอบทั้งกาย มอบทั้งใจ
โอ๊ย หามก็เป็น
ดนตรีมันหลาย
ก็ฟังแล้วเป็นหยัง เขาคุยกัน ผู้บ่าวคุยผู้สาว ผู้สาวที่มากระดิกกระดี่ ห่วงเนี่ยห่วงโตในเปียง
บ่ห่วงแม่มันดอก
อีกกะหอม อีกกะหอม อีกกะเทียม
ของเขา ของเขา
โอเค โอเค รจนาจ๋า
ลีลาวดี
เออ ลีลาวดีจ๋า กูจะเป็นจังใดเนาะ สังทอง ลีลาวดี ลีลาวดีจ๋า
จ้า
สังทอง หาปลามาได้ เขาเอ่ยของมาแนวนี้ จะดึงมือกู อันนี้ฮักเจ้าอีหลีเด้อลีลาวดี
ไปว่าไปรถ
ไปใส่
เข้าห้องพุ่นเนาะ
ให้ร้องเพลงเกี่ยวลีลาวดีจักบาทแหน่
ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแน่
ฮะ
ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแน่
คือที่หน้าน้อง
ขอในเพลงหนึ่ง
เอาสินะ
โอเค
พี่สังทอง
เดี๋ยวถามข่อยก่อนดิ ข่อยร้องได้
ลูกสาวขอ
ขอได้เดียว
พี่สังทองขอร้องเพลงเกี่ยวลีลาวดีในกันแล้วกัน
ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแน่
ผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแน่
ลุกขึ้นมาละ
นอนเหรอ
ไปน้ำใส่หน้าน้อง อาจารย์จัดมา
จัดมา อุ้ย มามวน
ยัง จังพ่อบักเล่บาดบ่ถือ คันมันถึงมา มันเจอ มันเอาบ่อยู่
โอ้ กินกระเทียมหลายเนาะ
บ่ เขาให้อ่ะ เขาให้ไอ้สังทองเนี่ย คุณสังทองดูไปเล่บาด เล่บาดมา
โอ้ย ขี้มาสูงเนี่ย บาดนี้แม่มือเด้อ
ผลสุดท้ายผลสรุปแล้ว สองเฮา
ผู้หญิง ผู้หญิง
น้าทำน้อยน้องแง อยากให้อ้ายเข้ามาซอยน้อง อยากให้ลองปล่อยน้ำใส่หน้าน้อง
ไม่ยาก ลุย ต่อไปเลยล่ะ
อันนี้คลิปตอน